ค่ะวันนี้มาพบฝน Rainy Season อีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าวันนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะ ก็ปกติจะเห็นฝนสอนทำผมม้วนผมแล้วก็ทำทรงผมอะไรต่างๆ แต่วันนี้ฝนจะมาซีทรูไปพร้อมๆกับเพื่อนๆดีกว่าค่ะ ก็เนี่ยเป็นการลองตัดผมครั้งแรกเลยดูดิว่าจะเด๋อหรือไม่เด๋อเดี๋ยวรู้เรื่องนะคะ ก็ในเมื่ออยากลองเราก็จะลองเลยละกันก็ช่วงนี้คือไปตัดผมมาแล้วก็ผมมันยาวประมาณค่อนข้างประบ่านิดนึงแล้วแหละ แต่ว่าทำผมอย่างนี้ทุกวันมันก็เบื่อก็เลยอยากจะเปลี่ยนหน้าบ้างแบบให้มันดูเด็กบ้างอันนี้คิดเองนะว่าตัดหน้าม้าแล้วจะแล้วจะดูเด็กแต่ไม่รู้ว่าเด็กหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าม้าจะออกมาเป็นทรงหน้าม้าซีทรูแบบสาวเกาหลีโอปป้าอันยอง แบบที่เขากำลังฮิตกันหรือจะออกมาเป็นทรง บาร์โค้ดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าอุปกรณ์ฝนจะมีอะไรบ้างนะจ๊ะไปดูกันเลยค่ะค่ะขั้นตอนง่ายๆของฝนเลยนะคะ ก็คือจะใช้อุปกรณ์ง่ายๆง่ายมากๆมีสามตัวนะคะ เป็นหวีเป็นกรรไกรตัดผมแล้วก็เป็นกิ๊บหนีบผมนะคะ อะไรก็ได้จะกิ๊บหนังยางก็ได้หมดเลยกรรไกรฝนแนะนำให้ใช้เป็นกรรไกรตัดผมโดยเฉพาะเลยเพราะว่าเวลาที่ตัดเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับผมมันไม่แบบพุชออกไปอ่ะเออมันก็จะตรงพอดีนะคะหวีใช้หวีก็ได้อะไรก็ได้ แต่ฝนจะถนัดหวีปลายแหลมนี้เอาไว้แสกผมนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งกิ๊บเอาไว้หนีบผมเราไปข้างหลังค่ะก็มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือปกติฝนจะแสกข้างใช่ไหมแต่การตัดหน้าม้าฝนว่าแสกกลางอ่ะมันจะปลอดภัยที่สุดนะคะ แล้วก็หวีไปเลยค่ะ แสกกลางปกติของเรานะคะ โดยการแสกแบบนี้ อ่าเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะได้กลางประมาณนี้นะคะ หลังที่เราแบ่งแสกกลางเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือฝนจะลองกะระยะดูแล้วกันเนาะว่าประมาณไหนดีหลังจากนั้นนะคะเราก็จะ เอ่อแบ่งตรงข้างหน้านะคะให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ก็คือลองกะดูค่ะว่าประมาณไหนเราอยากได้ซีทูประมาณไหนนะคะ ยิ่งเราลึกมากเท่าไหร่อะค่ะ ผมมันจะหนาขึ้นเท่านั้น ซึ่งฝนคิดว่าน่าจะประมาณนี้สำหรับฝนฝนคิดว่าโอเคละ พอละ ไม่อยากหนามากไม่อยากซีทูมากนะคะ กลางๆก็ลองวัดกันดูเนาะ ตื่นเต้นนะเนี่ยบอกเลยว่าตัดหน้ากล้องไม่เคยลองตัดด้วยไอซีทูอะไรเนี่ย เห็นฮิตกันเห็นตัดแล้วโอ๊ยหน้าเด็กจังเลยอยากหน้าเด็กบ้างนะคะ เสร็จแล้วหลังจากทำอันนี้เสร็จแล้วก็หาคลิปหนีบผมหรือจะเป็นหนังยางรวบไว้ข้างหลังก่อนเดี๋ยวเราจะไปตัดโดนมันนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ นะคะหลังจากนั้นก็คือฝนจะแบ่งอีกเป็นสามส่วนอ่ะมันไม่เท่ากัน เป็นสามส่วนก็คือตรงกลางให้มากสุดนะคะ ข้างๆคือจริงๆจะเหลือไว้เผื่อเวลาทำปลอยผมด้านข้าง นะคะนิดนึง ปลอยกระแดะว่างั้นเถอะอ่านะจ๊ะหลังจากนั้น ถึงวินาทีสำคัญแล้วล่ะ ค่อยๆตัดนะคะ ไม่ใช่ตัดชืบตอนช่วงเลิกคิ้วอย่างเงี้ยเด๋อเลยนะคะ จะบอกให้ อ่ะ ประมาณนี้ ลองดูซิมันจะซีทรูไหม น่าจะประมาณนี้แหละเนาะ ลองเลยนะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มค่ะ นับเองด้วย หวียืดให้ตรงนะคะ แล้วก็เล็ง อย่าดึงตึงมาก พอตึงตัดปุ๊บมันจะเด้งขึ้น เราจะมาค่อยๆตัดกันแล้วกันเนาะ อ่ะ ค่ะ ก็เมื่อกี้ตัดไปแล้วแบตหมดพอดีนะคะ ก็ขอโทษที มา มาเริ่มตัดกันต่อดีกว่า อ่ะ ฝนจะค่อยๆเริ่มเสียบๆเอาแค่จมูกก่อนเนาะ ลุยค่ะ อืม มาแล้ว เริ่มมาแล้ว ต่อไปค่อยๆเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ อีกสเต็ปหนึ่งนะคะ ลองวัดดูค่ะ ตอนนี้มันประมาณนี้ ฝนอยากได้ประมาณแค่แบบ ปิด ปิดคิ้วอะเนาะ แล้วเดี๋ยวพอเวลาที่เวลาเราเซตม้วนขึ้นไปอะมันจะน่าจะได้พอดี ถ้าสั้นกว่านี้คงไม่ไหวอะ เด๋อพอดี นี่น่าจะออกมาเป็น ซีทู หรือจะออกมาเป็นบาร์โค้ดอะเนี่ย อ่ะ ต่อไปค่ะ ลองดูนะคะ ประมาณนี้นะ เริ่มนะ อันนี้มีผมหลุด เดี๋ยวก่อน เสียว เอาล่ะ เริ่ม อืม มาไหมล่ะ มาพอไหม มาพอหรือยังอีกหน่อยนึงเนาะ ไม่เคยเครียดขนาดนี้มาก่อน เล็มให้มันเท่ากันนะคะ ปลายๆ กรีดร้อง เท่ากันไหมเนี่ย เอ้ย เอ้า เสร็จ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แค่นี้ก่อน กลัว อ่ะ ออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวฝนขอตัวไปเซ็ตผมก่อนว่าดูซิออกมามันจะออกมาเป็น ซี ทู หรือบาร์โค้ดนะจ๊ะ รอแป๊บนึง เฮ้ กลับมาแล้ว จะบอกว่าแสกกลางเมื่อกี้ยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะปกติแล้วฝนแสกข้างเนาะ พอแสกกลางปุ๊บมันเหมือนก็เลยแบบ อยู่ฝั่งเดียวอะ หน้ามาฝั่งเดียว นะคะ ทีนี้เราจะมาแก้ทรงกันโดยการที่เหมือนเดิมค่ะ เราจะไม่แบ่งเป็นสามเหลี่ยมแล้ว เราจะแบ่งตามแสกของเราเลย แต่เราก็จะดูค่ะว่าประมาณนี้ อย่าตัดเกินหลังคิ้วไปนะคะ หน้าเราจะบานมาก ตัดอยู่ช่วงนี้ค่ะ พอแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวฝนจะดูเลย ก็ตัดเทียบกับผมหน้ามาด้านนี้ที่เราตัดเอาไว้นะคะ แล้วอ่ะเราเก็บผมที่ส่วนเกินออกไปก่อน มันก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้เราจะเก็บไว้เป็นปอย จำได้ไหมอ่ะ ปอยกระแดะหนึ่งข้าง ทัดหูไว้ อย่าไปสนใจเขา ปล่อยเขาไป ฝั่งนี้ มีปอยไหมอ่ะ หน่อยนึง เก็บไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตัดให้มันเท่ากันแค่นั้นเอง ง่ายมากๆเลย อ่ะ ตัดเลย ตัดเด็ดขาดเลย ชับชับชับ เพลงรู้เลยรุ่นไหน นะคะ ตัดไปค่ะ ตัดวนไปค่ะ ถ้าเราไม่ชัวร์เราลองดูก่อน หน้าเราจะบานไหมอ่ะ เก็บตรงนี้ไว้หน่อยนึง ไม่บานหรอกตัดไปเถอะ เนาะ อ่ะ ลองดูค่ะ ฮึบ ฮึบ อ่า เรียบร้อย มาแล้ว หลังจากที่ตัดนะคะ ดูเหมือนจะไม่ค่อยซีทรูเท่าไหร่เนาะ หนาๆไม่เป็นไร แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเซ็ตผมข้างหน้านึงให้มันแบบโค้งๆนิดนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวลองดูซิว่าเซ็ตแล้วจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ตัดเองครั้งแรก อยากได้ตีทูก็ไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราจะใช้เครื่องม้วนผมนะคะ ตอนนี้ผมใช้ของเรนี้นะ จริงๆใครถนัดใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เครื่องหนีบก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ แต่ว่าเวลาฝนทำแล้วมันชอบแบบมันชอบหักกลางอะ โอ้ มันเป็นร่อง เป็นรอย ไม่ชอบเลย ชอบใช้แบบนี้มากกว่า อ่ะ อุ้ย เป็นไงล่ะ โขกหัว ค่ะ ก็ม้วนไปอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆใครที่แบบขี้เกียจอะ ช่วงแต่งหน้าก็ใช้โรลม้วนผมอะค่ะ ม้วนไว้ก็ได้ ที่เป็นอะไรกับอีเครื่องนี้เนี่ย โขกสองรอบละ แดงเลย อ่ะ ม้วนประมาณนี้ แล้วก็ใช้มือสางๆข้างใน เอ๊ะ หรือว่าผมมันยาวไปวะเนี่ย เออ ดูเหมือนมันยาวไปปะ ไม่เป็นไรพอละ แค่นี้ก็เด๋อดาไปแล้วเนี่ย เด๋อไหมล่ะ ก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะคะ ซึ่งฝนว่ามันก็แอบยาวไปนิดนึง จริงๆก็อยากเล็มออกนะ แต่มันจะดีปะวะ ลองนะ ลองแล้วกัน อ่ะ เล็มออกไปเลย ไหนๆก็จะขนาดนี้แล้ว เด๋อก็เด๋อไปให้มันสุดทีเดียว อ่ะ อีกทีนึงนะคะ อีกนิดนึงแล้วกันเนาะ มันคงไม่เด๋อขนาดนั้นหรอก อืม อย่างนั้นนะ โอเค ฝนว่าแค่นี้ฝนโอเคละ ก็ม้วนเหมือนเดิม ในการที่ม้วนแบบ คือถ้าใครกลัวร้อนเกินไปก็เสียบทิ้งเอาไว้นะคะ แล้วก็ปิดมันเลย นี่ได้แล้ว ประมาณนี้แหละ อ่ะ แล้วก็จัดจัดทรงให้มันดูแบบ เฮ้ย หน้าม้าแบบไม่ได้ตั้งใจวันนี้แบบทำหน้าม้ามาอย่างนี้นะคะ แต่ตัวนี้จริงๆมันทำเป็นหน้าม้าปัดก็ได้นะ ถ้าใครแบบไม่อยากหน้าม้าตรงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ อุ๊ย ปัดเข้าไป อ่ะ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ หน้าม้าแบบคิมเบอรี่ อ่า เกือบซีทูแต่ก็ไปทางคิมเบอรี่ได้อยู่ อ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ พอแค่นี้เถอะ ไม่รู้ได้สาระหรือเปล่า ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ กับคลิปตัดหน้าม้าซีทรูแบบ สำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ว่าเอาไปลองทำตามกันดูแล้วกันเนาะ แต่สำหรับฝนฝนก็พอใจแล้วกับประมาณนี้ คือก็ไม่ได้อยากซีทรูมาก เพราะเวลาเหงื่อออกมันลำบากอะ มันดูแลลำบากนิดนึงนะคะ ก็ได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืม กดติดตามนะคะ กด subscribe กันด้วยนะคะ ฝนฝากไว้ด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ